สวัสดีครับจะมานำเสนองาน Motor Sensor รูปแบบสำเร็จ ด้วยเครื่องชุดฝึกควบคุมเทคโนโลยีอุตสาหกรรม รับชมกันได้เลยครับ ขั้นตอนที่ 1 ต่อดีเลย์เชื่อมต่อมอเตอร์ตามวิดีโอและคำแนะนำ ต่อ 2 4 VCD เชื่อมต่อดีเลย์ตัวที่ 1 ขา 14 ต่อจากนั้นดีเลย์ตัวที่ 1 ขา 13 เชื่อมต่อกับ Y2 0 VDC เชื่อมต่อกับคอม0 0 VDC เชื่อมต่อกับดีเลย์ตัวที่ 1 ขา 1 24 VDC ต่อดีเลย์ตัวที่ 1 ขา 5 ดีเลย์ตัวที่ 1 ขา 9 เชื่อมต่อกับมอเตอร์บวก ดีเลย์ตัวที่ 2 ต่อเหมือนดีเลย์ตัวที่ 1 เลยครับ แต่ดีเลย์ตัวที่ 2 ขา 13 ต่อ Y3 ขา 9 ต่อกับมอเตอร์ลบ ขั้นตอนที่ 2 การเชื่อมต่อเซ็นเซอร์ 0 VDC เชื่อมต่อ blue ของเซ็นเซอร์ ONTN เชื่อมต่อกับ X0 24 VDC ต่อกับ ground ของเซ็นเซอร์ 24 VDC ต่อกับ SS ขั้นตอนที่ 3 การเชื่อมต่อสวิตช์ 0 VDC ต่อกับ SW1NO3 และ SW1NO4 ต่อกับ X1 0 VDC ต่อกับ SW2NO3 และ SW2NO4 ต่อกับ X2 ขั้นตอนที่ 4 การเขียนโปรแกรมเชื่อมต่อกับชุดควบคุม เสร็จสมบูรณ์การนำเสนอชิ้นงาน Motor Sensor ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ